การรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย ไม่ว่าจะเป็นงานเล็ก งานใหญ่ หรือว่าตำแหน่งใดก็ตาม ถ้าเราตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ หนูเชื่อว่างานจะต้องออกมาดีอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับที่หนูได้รับเลือกให้ทำตำแหน่งเหรัญญิกของห้อง เพราะเพื่อนๆเห็นในความละเอียดรอบคอบในการทำงานของหนูค่ะ หนูโชคดีที่คุณครูให้โอกาสได้ทำงานธนาคารโรงเรียน ซึ่งถือเป็นความฝันเล็กๆของหนูที่อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆค่ะ เมื่อมีโอกาสก็อยากจะคว้าเอาไว้ เลยตัดสินใจเข้ามาทำงานธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสินค่ะ หน้าที่ของหนูจะเป็นคนที่คอยบันทึกข้อมูล พิมพ์สมุดบัญชีของเพื่อนๆที่นำเงินมาฝากหรือถอนค่ะ หนูได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาจากการทำงานธนาคารโรงเรียนค่ะ และสิ่งที่หนูยึดมั่นมาโดยตลอดก็คือ จะต้องประพฤติดีอยู่ในกฎระเบียบต่างๆ และคอยช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาสค่ะ
ธนาคารออมสินเติบโต ยั่งยืน ตอบแทนคืนสู่สังคม